ตันชอบงานพรีเมียม ลายนี้เลย Good evening, Mister Jackson Yale. <laughs> Boss, how are you? Boss, have five hook. So what uh what weight you like? I mean, um how uh how do you like? fifteen point two grams to one baht, two baht, three baht, or the the rope string like this, or the plenty gold like this. Five hooks, we have so many choices นะคะ Okay, let we let's start this one first. อันนี้นะคะเขาเรียกว่าลายเกร็ดมังกรลูกค้า เกร็ดมังกรนี้นะคะเป็นงานที่ผ่านการทำด้วยกรรมวิธีที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ลูกค้าดูนะไอตัวเกล็ดเกล็ดแบบนี้นะคะ
แม่มี่ขอกินน้ำสไปได้ไหม
ได้ครับ เกล็ดแบบนี้นะคะเขาตีเกล็ดเข้ามาปุ๊บแล้วก็เกี่ยวอยู่ข้างใน แล้วก็ตีโอ้เกี่ยวไงอะซอไม่รู้แต่ซอเคยดูเขาทำแต่ซออธิบายไม่ถูกว่าเขาเกี่ยวไงแต่คือแบบว่ามันเป็นงานซับซ้อนมากอะลูกค้าอะดูนะคะ เวลาซอโค้งงอเนี่ยเป็นลายที่แน่นตันมากเลยนะลูกค้า แล้วก็ผิวสัมผัสนะคะ ถ้าเป็นแบบตีมันนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ ลื่นอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคะ ใส่แล้วสวยแต่บางคนบอกอาจจะกินขน อันนี้ซอไม่แน่ใจนะ แต่เวลาซอถูของของตัวเองอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ว่าเป็นเป็นลายที่ตันและตันและตันแบบขั้นสุดมากๆ น้ำหนักสิบบาทมาแล้วสิบบาทเนี่ยเส้นเนี้ยสิบบาทดูเหมือนสองบาท เดี๋ยวซอบอกให้ว่าสิบบาทหน้ากว้างแค่ไหนสิบบาทเส้นนี้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า มิลน่ะลูกค้า สี่จุดห้า มิลตะขอแน่น ห่วงหนานะคะ ห่วงหนาเลยนะคะสิบบาทสามองค์รอบนี้ที่มาค่ะอ่ะมีสิบบาทสามองค์และมีเจ็ดบาทแบบองค์เดียว
แม่นี้
นะเจ็ดบาทองค์เดียวหน้ากว้างอยู่ที่สี่มิลค่ะลูกค้า สามจุดสามจุดเจ็ดห้า มิลอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเจ็ดบาทนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปก่อนนะว่ามันมีเท่าไหร่บ้างแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องใส่ให้ชมทีละน้ำหนักนะ
ใส่ตากอยู่ในขยะแล้วช่างตีได้เอาไปทิ้งไหมอะ
อะไร
ถุงเท้าพี่พลอยใส
ไปหาซิไปหาซิ
ไม่
อันนี้อันนี้
มีมีคนทิ้งแล้ว
อันนี้ห้าบาท
หายไปแล้ว
ห้าบาทนะคะ ห้อยได้ห้าองค์นะคะห้าบาทห้อยได้ห้าองค์นะคะ เส้นเล็กตันมากนะคะ นานๆจะมาเข้ามานะ ลูกค้าใช้เวลาทำสองถึงสามเดือนลายนี้นะคะ สั่งทำนานจริงๆนะ อยู่ที่สามมิลค่ะ
ก็จะได้ยังทำไม่เสร็จ
นะห้าบาทมีห้าองค์ มีสามองค์แบบแบบนี้ค่ะ
ไม่พอเดี๋ยวก็ทำ
ตัดลายกับขัดมันนะห้าบาทนะ มีห้าองค์ มีสามองค์ แล้วก็มีสี่บาทนะคะสามองค์ แล้วก็แบบสององค์หน้าและหลังอย่างนี้นะคะ หน้าและหลังนะ แล้วก็มีสามบาทหน้าและหลัง อ่ะ เดี๋ยวซ้อไปให้น้องใส่ให้ชมเลยดีกว่าค่ะ อ่ะเส้นแรกนี่คือน้ำหนักสิบบาทค่ะ มาใหม่ล่าสุดมาใหม่ล่าสุดสิบบาทสามองค์นะคะต่อไปเดี๋ยวซอให้น้องใส่เทียบกับเจ็ดบาทแบบองค์เดียวดูแล้วกันนะคะอ่ะใส่เทียบให้หน่อยค่ะ คุณห้าสิบสามทองแท้ค่ะทองแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะทองแท้ค่ะนะคะอันนี้สิบบาท this necklace is ten baht ten baht is one hundred fifty-two and this one seven baht seven baht one hook this one three hook นะคะอ่ะถอดเลยค่ะเดี๋ยวซอให้ดู five hook ห้าองค์นะคะห้าองค์ห้าบาทนะคะอ้าวใส่ให้ลูกค้าดูเลยค่ะห้าองค์ห้าบาทเกร็ดมังกรห้าองค์ห้าบาทอันนี้ต้องบอกเลยนะหาหายากมากเป็นสินค้าแบบ rare rare <laughs> rare item นะอันนี้คือห้าองค์ห้าบาทห้าองค์สามบาทค่ะ
เมื่อกี้เขาบอกห้าองศา
เฮ้ยห้าบาทสามองค์โอ้ยพดเพจค่ะห้าบาทห้าองค์ห้าบาทสามองค์นะแล้วก็ห้าบาทสามองค์แบบขัดมันด้วยละกันนะคะลูกค้ารีบมานะซอบอกก่อนว่าพอเวลาซอพูดไปแล้วเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บภายในอาทิตย์เดียวอ่ะคือหมดจริงนะคะอ่ะอันนี้นะสวยปะคือไม่ให้นางแบบสวยป่ะถามว่าสร้อยอ่ะสวยหรือเปล่านะคะเออมีห้าองค์นะมีสามองค์ขัดมันกับตัดลายถ้าชอบรีบมาเลือกก่อนเลยโอเคถอดค่ะต่อไปค่ะเราไปดูสี่บาทกันบ้างสี่บาทเส้นเล็กมากนะคะถ้าชอบตันๆนะคะแบบนี้เลยนะคะสี่บาทสามองค์แล้วก็มีสี่บาทแบบสององค์คือเขาจะมีแบบห่วงตรงเนี้ยมาเสริมอุ้ยเขาจะมีห่วงตรงเนี้ยมาเสริมด้วยด้านหลังไม่ต้องติดกิ๊บล็อกเลยนะลูกค้าอ่ะใส่ให้ชมค่ะอ่ะเนี่ยสี่บาทเส้นเล็กเหมือนสองบาทอะนะคะนะอ่ะถอดเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปไวแล้วก็สามบาทนะคะสามบาทสององค์หน้าและหลังค่ะคุณ ทีบอกว่าเชือกล่มถ้าเป็นทองเฉพาะจุดราคากี่บาทอันเออเดี๋ยวซอต้องบอกก่อนว่างานเชือกล่มที่ลูกค้าเห็นหน้าตะกี้เนี่ยที่ซอยังไม่ได้ move ไปนะเชือกล่มมันเริ่มตั้งแต่น้ำหนักหนึ่งกรัมเราคิดเป็นกรัมค่ะหนึ่งกรัมครึ่งสลึงหนึ่งสลึงสองสลึงหนึ่งบาทสองบาทนะคะน้ำหนักตามราคาทองอาจจะแพงกว่าทองรูปพรรณอย่างเงี้ยนิดนึงเพราะว่ามันมีค่าเชือกแต่ที่จุดไฮไลท์ของซอเลยเนี่ยถ้าเป็นงานเชือกล่มซอตอกหมุดเงินให้ฟรีค่ะ ที่แรกในประเทศไทยและที่เดียวด้วยจ้ะ กันเหนียวกันพระหล่นหาย นี่คือสามบาทสององค์นั้นสามบาทเนี่ยจริงๆแล้วโรงงานไม่รับทำนะไปขยันขยอนะคะ ตีตบพุงตุ้มแมวตุ้มแมวนะคะทำเถอะลูกค้าอยากได้อยากได้นะคะสามบาทสององค์ก็เลยได้มานะคะ ถ้าอยากได้ก็มาจัดได้เลยค่ะ ขอดูอันต่อไปค่ะอ่ะ